สวัสดีตอนเช้าๆค่ะพี่ๆ พามาดูสวนนะคะ ฝนตกหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้พี่ๆ ดูสวน อันนี้คือสวนผลไม้ ที่ปลูกถี่เกินนะคะพี่ๆนะ มาเก็บดอกแครด้วยค่ะเนี่ย เก็บดอกแคร ดอกตูมๆ นี่ก็ต้นมะกอก ยอดมะกอก ยอดมะกอกที่โดนเด็ดเนี่ย แต่ก็แตกงามงามพี่ๆ รู้สึกว่าแฟนเขาจะปลูกถี่เกินอ่ะ ต้น ผลไม้พวกมะม่วงฝรั่งชมพู่อะค่ะ ไป เดี๋ยวพาไปดูบ่อปลา เมื่อคืนฝนตก อันนี้กอไผ่ กอไผ่ที่หน่อไม้ที่ออกเยอะๆอะค่ะพี่ๆ อันนี้ใบกระท่อมก็งามงาม ฝนตกมาใส่ปุ๋ยคอกด้วยค่ะพี่ๆ ใส่ปุ๋ยคอกมันเลยงาม เฉอะแฉะเลยข้างใน อันนี้คือเป็นสวนเล็กๆพี่ๆ ไปดูบ่อปลากัน <coughs> นี่มะม่วง บ่อปลาก็รกๆค่ะพี่ๆ กล้วยปีนี้หวีไม่ค่อยใหญ่นะคะ ดูดิ รู้สึกว่าจะลูกเล็กอะค่ะ ดีหน่อยปีนี้จะได้เก็บมะม่วงเขียวเสวยขายเยอะๆค่ะพี่ๆ เพราะว่า ลุงเขากั้นกำแพงแล้ว เขาจะได้ไม่ต้องมาขโมยนะคะ เนี่ย อันนี้ปลูกข้างๆบ่อปลาสลิดก็เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะเนี่ย มันก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นคอนโดฝั่งทางนู้น บ่อปลาก็จะรกหน่อยนะคะพี่ๆ เพราะแฟนเขาไม่ได้มาตัดเลยเนี่ย ไม่ได้จ้างคนงานมาตัด รู้สึกว่าไอ้ยอดมะระขี้นก โดนแมลงกินหมดแล้วค่ะพี่ๆ พาชมบรรยากาศเช้าๆแบบนี้บ่อปลา ปกติถ้าแฟนเขาแบบว่าจ้างคนมา ตัดหญ้าเวิร์กหญ้าขึ้น แล้วผักบุ้งมันก็จะแตกงามอะค่ะ นี่เขาไม่ทำ มันก็เลยอยู่สภาพแบบเนี้ย ในบ่อมันโทรมมีแต่ดอกไอ้นี่ตอนนี้คือในบ่อปลานะคะ มีแต่สายบัวขาวค่ะ เต็มบ่อไปหมดเลย สายบัวขาวนี่ก็ขายได้นะคะพี่ๆ เนี่ย สายบัวขาว แล้วฝั่งทางนู้นจะเยอะ เสียงไก่คนงาน เสียงไก่คนงานร้อง ไม่ใช่ร้องนะขันนะพี่ๆนะ เดี๋ยวหนูจะพายเรือเก็บสายบัวขาวก่อน รู้สึกว่าปีกล้วยก็เริ่มออกเยอะแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะพี่ๆ นู่นสายบัวขาว มุมนู้นนะคะ มะระขี้นกก็คือเหมือนตายหมดแล้วค่ะเนี่ย โดนแมลงกินมันขึ้นเอง โดยธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีดอกสโหนเต็มเลยนะคะพี่ๆเนี่ย อันนี้ต้นสโหนนะคะเนี่ย บรรยากาศสองข้างทาง ลืมเอาขาตั้งกล้องมาด้วยพี่ๆ อันนี้จับเอา <coughs> เดี๋ยวจะพาดูสายบัวขาวเยอะๆ ฝักกระถินใหญ่ เขาไม่นิยมกินนะพี่ๆนั่นเนี่ย กระถินใหญ่ข้างบ่อปลาก็เยอะๆฝักกระถิน หนูว่าน่าจะกินได้นะก็เหมือนสตอเนาะ ที่เรากินเนี่ย อันนี้ต้นสโหน่เดี๋ยวก็ออกดอกค่ะเนี่ยพี่ๆเนี่ย มันจะมีเขาบอกว่าแมงอะไรนะแมงแคงนู้นอยู่ติดทางด่วนตรงนู้นตรงประตูทางเข้ามาค่ะพี่ๆมันจับอยู่ใต้ต้นสโหน่ที่หนูเคยลงคลิปอ่ะเยอะมหาศาลเลยค่ะ นี่เนี่ยสายบัวขาวก็จะเยอะตรงนี้เลยค่ะพี่ๆ พาเดินชมก่อนนะ เดินออกกำลังกายด้วยค่ะพี่ๆเช้าๆเนี่ย นี่ก็ปลีกล้วยเริ่มออกแล้วค่ะ ได้ยินเสียงไก่ขันไหมคะ บ่อปลาหนูรู้สึกว่าจะรกมากบ่อปลาสลิด บ่อลุงเขาจะสะอาดเพราะว่าแฟนหนูมันไม่สนใจเลย เหมือนปล่อยทิ้งเลย ปล่อยปลาเสร็จแล้วก็ไม่จ้างคนงานมาฟันหญ้านะคะเนี่ย ปกติจ้างคนงานฟันหญ้าแล้วก็ ไอ้ผักบุ้งที่มันแบบเนี้ยโทรมๆแบบนี้ก็เอาขึ้น แล้วมันก็จะแตกออกงามมากค่ะพี่ๆนู่นค่ะพาชมบรรยากาศเนี่ยเรือบินขึ้นแล้วน่ะ ปลูกมะม่วงเขียวเสวยสลับกับกล้วยนะคะพี่ๆ พาชมบรรยากาศเช้าๆแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะพี่ๆ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิป